สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง OHMSHOWstudio นะครับผมวันนี้นะผมจะมาแชร์เรื่องราวเรื่องหนึ่งนะครับนั่นก็คือเรื่องการ ปลดล็อกระดับนะครับในแอป Shopee นะก็คือตัวว่าตอนนี้ผมนะครับ อยู่ใน ที่เป็น user ระดับ Silver อยู่นะครับซึ่งกำลังจะปลดล็อกเป็นระดับ Gold แล้วนะครับซึ่งมันจะต้องมียอดนะยอดเงินสั่งซื้อนะครับทั้งหมด 7,500 บาทแล้วก็ จำนวนคำสั่งซื้อนะครับทั้งหมด 24 คำสั่งซื้อซึ่งจำนวนคำสั่งซื้อของผมเนี่ยครบแล้วนะครับแล้วก็ยอดเงินของผมเนี่ยมันขาดไปอีกแค่ประมาณ300กว่าบาทเท่านั้นเองประมาณ380กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ปรากฏว่าผมก็เลยนะทำรายการสั่งซื้อสินค้าเข้าไปเพิ่มเติมเพื่อที่จะเอามารีวิวเนี่ยนะครับก็ซื้อไปประมาณ500กว่าบาทนะครับสั่งซื้อเสร็จก็ตัดบัตรเลยนะแล้วก็ คือผมดูข้อมูลมาเขาบอกว่าเฮ้ยสั่งซื้อปุ๊บปั๊บจ่ายเงินโอนตังเรียบร้อยอะไรมันก็ ปลดระดับปลดล็อกระดับนะครับปลดล็อกไประดับโกได้ทันทีเลยเพราะว่ามันจะได้พวกคูปองนะครับในการส่งฟรีและโค้ดต่างๆนะครับที่มันมีประโยชน์กับเรามากๆเลยนะครับมันทำให้เราลดต้นทุนในการสั่งซื้อสินค้าไปเยอะเหมือนกันนะนะครับผมก็ทำการสั่งซื้อไป500กว่าบาทนะครับหลายอย่างนะครับ แล้วก็ใช้โค้ดส่งฟรีเหมือนเดิมนะแต่ปรากฏว่าโอนตังเรียบร้อยนะครับคือตัดบัตรเรียบร้อยในผ่านจ่ายผ่านไอ ShopeePay เขาอะนะครับ ปรากฏว่า เอ้ยยอดเงินมันไม่ขึ้นเว้ยนะครับแล้วก็คือทำไมมันยังไม่ได้ปลดล็อกระดับยอดเงินมันก็ไม่เห็นโชว์สักทีนะใครที่มีอาการเดียวกับผมนะครับตามผมมานะเดี๋ยวผมจะค่อยๆทำให้ดูอธิบายให้ฟังนะครับมันมีนิดเดียวเองนะครับไอเราก็ใจร้อนเกินไปไงลืมไปนะครับผมโอเคตามผมมาครับ
OHMSHOWstudio.
นะครับเดี๋ยวมาต่อกันนะ ก็เข้าไปที่แอป Shopee ก่อนนะครับ มาดูกันนะ ตอนนี้เราก็ไปที่ตรงเมนูที่มันเป็นโปรไฟล์นะครับของฉันนะ คลิกเข้ามาเสร็จปุ๊บนะ เข้ามาแล้วนะครับเลื่อนขึ้นมานะครับไปดูที่ไอ้ตรง Shopee Reward นะครับ Shopee Reward ตรงนี้คลิกเข้าไปนะมันจะเห็นนะครับว่าเรานี้เห็นไหมตรงนี้ด้านบนนะครับบอกว่าเราเนี่ยเป็น user ระดับ Silver อยู่นะครับแล้วก็เลื่อนมานะ แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้เห็นไหมเขาบอกว่าปลดล็อกระดับ Gold นะครับตอนนี้มันหายไปแล้ว200กว่าบาท100กว่าบาทนะก็ช็อปเพิ่มอีกแค่275 บาทครับเพื่อที่จะให้ยอดสั่งซื้อเงินสะสมนั้นครบ 7,500 นะเพื่อแล้วก็ คำสั่งซื้อทั้งหมดเนี่ยจำนวนครั้งเนี่ยทั้งหมด24 ครั้งผมครบแล้วเงินเนี่ยยอดเงินเนี่ยมันเหลืออีกนิดเดียวอีกแค่200กว่าบาทถึงจะครบ 7,500 นะครับซึ่งตอนแรกที่ผมมาเล่าให้ฟังนั้นก็คือว่ามันขาดไปแค่300กว่าบาทใช่ไหมผมก็แคปหน้าจอไว้นะครับแล้วผมก็ทำรายการสั่งซื้อไปนะทำรายการสั่งซื้อไปทั้งหมด500กว่าบาทนะครับแล้วก็ตัดบัตรเครดิตตัดบัตรไปเลยนะแต่ปรากฏว่ามันยอดเงินมันไม่มาขึ้นในนี้นะครับแล้วก็ยังไม่ได้ปลดล็อกระดับนะมันเป็นเพราะอะไรนะครับ ตามผมมาอีกทีหนึ่งนะตอนนี้นะครับมาดูด้านบน มาดูด้านนี้นะเห็นไหมมันจะมีที่บอกว่าสินค้าที่ต้องได้รับตรงนี้นะครับที่ยังเหลืออีก3ตรงนี้นะ ของผมนะครับคือพอเราสั่งซื้อไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยสินค้าก็มาส่งครบหมดแล้วนะครับ ตังก็จ่ายไปเรียบร้อยแล้วแต่ทำไมมันยังไม่ปลดล็อกเพราะว่าเรายังไม่ได้กดยอมรับสินค้านั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดยอมรับสินค้าทั้งหมดนี้นะที่เหลืออีก3รายการนี้นะครับผมก็ได้ทำการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วล่ะเพราะว่าของกำลังจะแกะรีวิวทั้งหมดแล้วนะของมาส่งหมดแล้วนะครับ ก็ผมก็กดเลยนะครับ กดยอมรับสินค้ายืนยันนะครับ ไปที่ต้องได้รับใหม่นะครับลำโพงรีวิวเรียบร้อยแล้วนะครับ กดอีกทีนึงนะครับก็คือเพื่อให้เขา ยอมรับว่าให้ว่าสินค้ามาถึงเราแล้วและไม่มีปัญหาเรายอมรับในการรับสินค้าและให้จ่ายเงินให้กับร้านค้าได้เลยใช่ไหมกดตัวสุดท้ายไปนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูตรงที่ปลดล็อกระดับกันนะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ผมก็กดยอมรับสินค้าหมดแล้ว โอเคนะครับตอนนี้นะก็ ผมก็ได้อัปเกรดเป็นนะครับปลดล็อกเป็นระดับ Gold เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งใช้เวลาจริงๆเนี้ยนะครับไม่ถึง1ชั่วโมงนะครับตอนที่ผมอัดคลิปตอนแรกที่ผมเข้าไปกดยอมรับสินค้าแล้วก็อธิบายเรื่องราวต่างๆให้ฟังเนี่ยนะครับเป็นเวลาประมาณเกือบ3 ทุ่มเอางี้ดีกว่านะครับตอนนี้นะครับก็เกือบ4 ทุ่มนะประมาณ 3 ทุ่ม 55 56 นาทีนะผมได้ปลดล็อกเป็นระดับโกแล้วนะครับเข้าไปดูตรงนี้กันเลยนะเข้าไปในแอป Shopee นะครับผม เห็นไหมนี่ได้เป็น Gold Member แล้วนะครับได้เป็น Gold Member แล้วนะเราไปดูที่ Shopee Reward กันอีกทีนึงนะครับ ปรับระดับสมาชิกขึ้นแล้วนะครับปลดล็อกด้วยระดับสมาชิกของคุณคือ Gold เช็คสิทธิพิเศษเลยดูการ์ดของฉันนะครับเดี๋ยวผมขอแคปหน้าจอไว้หน่อยนะ แฟบ โอเคแคปหน้าจอไปแล้วนะครับ ดูการ์ดของฉันลองเข้าไปดูหน่อยนะ ก็มันมีอะไรบ้างนี่โอ้โหได้โค้ด Gold Member นะครับเก็บเลยเก็บโค้ดก่อนเลยนะครับ เก็บก่อนเลย นะครับนี่ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีทองเลยนะครับเป็น Gold Member แล้วเราไปดูรายละเอียดระดับทั้งหมดกันหน่อยนะครับ ระดับ Gold Member นี้นะระดับ Gold Member นี้นะครับก็จะมีนะครับโค้ดส่งฟรีนี่ได้2อันนะ ที่เป็น0ที่แบบขั้นต่ำ0 บาทนะครับจากนั้นได้โค้ดส่งฟรีที่เป็น ขั้นต่ำ99อีก1โค้ดนะครับแล้วก็สินค้าลดสูงสุด ลดเพิ่มสูงสุด 20% นะเฉพาะวันพุธนะครับแล้วก็จะมีโค้ดนะครับ2ใบที่เป็นรับคืน 50% ที่เป็นคอยนะครับแล้วก็พวก Shopee Pay เติมต้อง มันจะเป็น Shopee Pay นะครับอาจเป็นเหมือนหมายเหตุอะไรแบบนี้นะแล้วก็เติมเงินจ่ายบิลตั๋วหนังแล้วก็เมื่อปรับและรักษาระดับก็คือต้องใช้งานสั่งซื้อเกี่ยวกับพวกนี้นะครับใช้งานผ่าน Shopee Pay นะครับเติมเงินหรือว่าจ่ายบิลจะได้โค้ดนะครับ2ใบที่เป็น 50% นะครับ coin ได้ coin คืน 50% นะครับแล้วก็อีกใบสุดท้ายก็คือได้รับคืน 10% นะครับขั้นต่ำ0บาทนะครับแล้วก็สูงสุด50 coin เมื่อปรับและรักษาระดับนะครับ ก็เป็น1ใบนะครับอันนี้คือ Gold นะครับไปดูย้อนไปดูของเก่านิดนึงแล้วนะว่าในระดับ Silver เนี่ยมันมีแค่นี้เองเห็นไหม <laughs> Silver นะครับ Silver ก็มีได้โค้ดส่งฟรี2ใบนะครับที่เป็นขั้นต่ำ0บาทนะเฉพาะร้านที่เป็น Special Shop นะครับแล้วก็ขั้นต่ำ99ส่งฟรีนะครับ สั่งซื้อขั้นต่ำ99จะได้ส่งฟรีอีก1ใบนะครับแล้วก็มีสินค้าลดสูงสุดเพียงแค่ 10% พอคุณอัพเป็นระดับ Gold เนี่ยโอ้มันได้เยอะขึ้นนะได้เยอะขึ้นค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับไปดู Platinum กันนิดนึงนะก็จะได้โค้ดตรงนี้นะขั้นต่ำ0บาทเนี้ยส่งฟรีเนี่ย3เลยนะครับแล้วตรงนี้ได้ขั้นต่ำ99ส่งฟรีนี่1นะแล้วก็20เป็นตรงนี้ก็จะมีเพิ่ม premium chat นะครับแล้วก็อีเมลเพื่อติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ง่ายขึ้นในการสั่งซื้อสินค้าแล้วก็ติดต่อสอบถามหลังบ้านนะ ก็ประมาณนี้นะครับก็มาทำให้ดูสรุปนะครับสรุปเลยนะว่า คนที่นะครับก็แรกกังวลอยู่เหมือนผมก็กังวลนะครับว่าทำไมเฮ้ย ตอนแรกเงินมันขาดไปแค่300กว่าบาทนะครับเพื่อที่จะปลดล็อกตัวเองให้เป็นระดับโกเนี่ยเราก็ซื้อไปตั้ง500กว่าบาทแล้วโอนตังเรียบร้อยแล้วนะว่าแล้วทำไมมันถึงยังไม่ได้ปรับระดับนะครับที่สำคัญเลยนะอย่าลืมง่ายๆก็เพียงแค่มากดยอมรับสินค้าก่อนนะครับมากดยอมรับสินค้านะเพื่อที่จะให้ทาง Shopee นั้นโอนเงินไปให้ร้านค้านะครับแล้วก็ใช้เวลาเพียงแค่ไม่ถึงชั่วโมงเท่านั้นเองเหมือนผมเนี่ยก็จะได้ปลดล็อกเป็นระดับโกแล้วนะครับผม ง่ายๆนะครับแค่นี้เองบางคนก็อาจจะสงสัยนะแล้วก็สงสัยเหมือนผมอาจจะประสบปัญหาเดียวเหมือนผมก็มาอธิบายให้ฟังแล้ววันนี้นะครับ นะขอบคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมก็จะมีอะไรก็จะมาเรื่องราวดีๆแล้วก็เป็นการแก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันอะไรพวกนี้ที่ผม เจอมาแล้วก็ทำได้ด้วยตัวเองก็มาเล่าให้ทุกคนฟังมาแชร์กันนะครับมาแชร์กันให้ฟังกันแล้วกันว่าใครมีเรื่องราวอะไรก็มาแบ่งปันกันใน description ข้างล่างคลิปผมก็ได้นะครับข้างใต้คลิปนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย